เดี๋ยววันนี้นะผมจะมารีวิวเกม Bitlife เกมแนว Life Simulator ในปี สองพันยี่สิบสาม ว่ามันมีฟังก์ชันณปัจจุบันเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม
We are Japanese goblin というかまけど高飛び鬼殺し。 I am えーと Japanese goblin 赤青黄色の鬼ズ and more ハイビビットシャトルーズクリーオにセクシーミディアムバイ。
อ่าโอเคก็สวัสดีครับ ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับเกม Bitlife เป็นเกมแบบว่าเป็นเทคนะ เป็นตัวอักษรเออซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วแหละ แต่มันเมื่อหลายปีมาแล้ว มันก็สองปีมาแล้วนะที่เคยรีวิว ก็คือมันก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งผมก็จะไม่รีวิวแยกเอาไว้เอ่อหลาย ๆ คลิปก็คือแต่ละฟังก์ชันนะ อย่างเช่นพวกเอ่อ Special Career พวกเอ่อ Astronaut ต่างๆ พวกเนี้ย ก็จะรีวิวแยกเอาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวภาพรวมนะครับว่ามีอะไรมาบ้าง ก็ควรซื้ออะไรบ้างนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน สิ่งที่ควรซื้อสำหรับเกม Bitlife นะก็จะเป็นในส่วนของแนะนำนะนี่แนะนำเป็นในส่วนของ Bitizen นะครับ แล้วก็เอ่อ Godmode นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเอ่อฟังก์ชันเพิ่มเติมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นมากถ้าเกิดสมมติสำหรับผู้เริ่มเล่นเริ่มแรกๆนะครับ ถ้าเกิดสำหรับ patch ต่อไปที่แนะนำก็คือจะเป็นในส่วนของ Special Career นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อคิดว่าถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยเล่นสนุกแน่นอน เพราะว่ามันมีอาชีพที่ณปัจจุบันนี้มีแล้วเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ เจ็ดอาชีพเลยนะครับ ก็ซึ่งในอนาคตก็จะอัปเดตอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีก สาม อาชีพนะ ก็คือ Dealer Model แล้วก็แวมไพร์อ่ะซึ่งก็รอกันต่อไปคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีมาอีกสักหนึ่งอาชีพอยู่นะ <laughs> เพราะไม่ได้เข้ามานานแล้ว Special Career ล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของ Astronaut นะครับ ก็จะมีเออรวมรวมก็จะเป็นแปดอาชีพสิ โอเคทีนี้ ก็ เอ่อพวกอะไรอ่ะ ฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาก็มีเยอะอยู่นะ เช่น Time Machine นะ จริงๆ Time Machine ตัวนี้มันก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเนื่องด้วย Time Machine แบบเวอร์ชันเก่าเนี่ยต้องเสียตังค์เป็นรายครั้งนะครับ ครั้งละเอ่อ สามสิบเก้าบาท แต่ว่าทีเนี้ยมันสามารถซื้อได้ครับ ซื้อแบบเวอร์ชั่นที่แบบใช้กี่ครั้งก็ได้ มันราคาหลักร้อยหลายร้อยอยู่ ซึ่งมาตอนแรกเนี่ยผมเห็นว่าแปดร้อยไม่ซื้อดีกว่า <laughs> ซึ่งหลังๆมันก็ลดราคาลงนะครับ จากราคาแปดร้อยแรกๆผมคิดว่าขายไม่ได้แล้วล่ะเลยเลยปรับลดราคาลงมา ซึ่งก็ใช้ได้ไม่จำกัด คิดว่าถ้าเกิดมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยสำหรับคนที่จะเก็บ achievement นะครับ หรือว่าพวกเอ่อเก็บ ก็เรียกว่าอะไร ความสำเร็จต่างๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย การซื้อ Time Machine นะครับ ก็คิดดีๆก่อนซื้อนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวต่อมาที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดในส่วนของนี่เลยครับ Bitlife Marketplace ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อตั้งหลายอัน ซึ่งมันมีเข้ามาโคตรเยอะเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีเกือบหมดแล้วแหละเนี่ย ส่วน Special Career นะครับ แล้วก็ Challenge ผมก็ซื้อไปแล้วตัว Challenge ตัวนี้เป็นในส่วนของเอ่อ Challenge เก่าๆที่ผ่านมานะครับว่าเอ่อจะมี Challenge เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีหนึ่งสัปดาห์จะมีหนึ่ง Challenge ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บ Challenge เก่าๆครับ ก็คือจะมีในส่วนของเมนู Challenge ให้เราทำเพิ่มเข้ามาเลยเอ่อผมขอเข้าไปดูตรงในส่วนของ Challenge ตรงนี้ครับ นี่เลย นี่ก็คือจะมีคลังตัวนี้ถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อจะไม่มีตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถใช้งานเล่นได้ ตัวนี้ก็จะมีเล่นได้เลยเก็บได้เลยครับถ้าคนที่ขยันหน่อยก็เก็บ challenge เก่าๆได้เลย โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในส่วนของเอ่อ อะไรอะไอเทมเยอะแยะมากมายอะ Time Machine ตัวนี้พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ไหนเอ่ย นี่ครับ Golden Passport อ่าตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ซื้อเอาไว้ใช้เพื่อที่ว่าในกรณีที่เราจะมีการย้ายประเทศนะครับ ย้ายประเทศ เราสามารถเลือกประเทศลงได้เลยว่าเราจะไปลงที่ประเทศไหน เออ ถ้าเกิดซึ่งซึ่งเป็นก่อนหน้านี้มันสุ่มประมาณครั้งละประมาณห้าหกประเทศมั้ง ซึ่งไม่เยอะหรอก ก็จะสุ่มมาซึ่งเราอยากไปประเทศที่เราต้องการเนี่ย เราต้องกด เปิดปิดเกมกันมือหงิกเลยนะครับ ก็จะได้ประเทศที่ต้องการ ซึ่งถ้าเกิดซื้อตัวพาสปอร์ตมาเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะ เลือกประเทศที่เราจะไปได้เลย ทั้งหมดที่ในเกมนี้มีเลย เออเลือกเลือกไปได้เลยว่าจะไปประเทศประเทศไหนนะครับอ่าส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวของยา น่าจะเป็นยาวิเศษมั้งผมซื้อมาไม่เคยใช้เลย <laughs> ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับอ่าแล้วก็แพ็คตัวนี้ครับเป็นตัว Landlord Expansion Pack อันนี้เป็นตัวแพ็คที่เอาไว้ใช้ในการเล่นแบบเป็นการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ เราสามารถที่จะตกแต่งบ้านเพิ่มได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราซื้อบ้านก็ก็ก็บ้านไงก็มีบ้านเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะตกแต่งบ้านเพิ่มได้ มันจะเป็นการเพิ่มห้องเล่นเกม เพิ่มห้องอะไร adult room อะไรเงี้ย เพิ่มสระว่ายน้ำสามารถเพิ่มตัวนี้ได้ แล้วก็การเพิ่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับบ้านเราได้ ก็คือสามารถเล่นแบบว่าปล่อยเช่าบ้านได้ครับ แล้วก็กินรายเดือนเอาอ่าสามารถทำได้นะครับ ก็เป็นตัวของแพ็ค Landlord อ่าก็ราคาก็ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาทอ่าส่วนตัวนี้ครับ Investor Expansion Pack นะครับ ตัวนี้เป็นแพ็คเกี่ยวกับการลงทุนในส่วนของเอ่อพวกหุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนคริปโตอ่าเงินตราต่างประเทศ ธนบัตรทุกอย่างสามารถลงทุนได้ในแพ็คของ Investor Expansion Pack ซึ่งแพ็คตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นแพ็คตัวที่สามารถทำเงินแบบหนึ่งล้านล้านได้ ผมเห็นคนทำเงินแบบหนึ่ง zillion น่ะหนึ่ง zillion น่ะซึ่งมันโอ้โหเป็นหน่วยล้านล้านนะครับ ก็สุดยอด ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากได้เงินเยอะๆ แนะนำเลยครับแพ็คนี้อ่า Investor Expansion Pack อ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็เป็นในส่วนของแพ็ค God Mode God Mode ตัวนี้ก็เป็นแพ็คมาตรฐานที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเอ่อเริ่มเกมมา มันจะมีแพ็คขายเป็นแพ็คคู่เลยแพ็ค Bitizenship แล้วก็แพ็ค God Mode อ่าซึ่งแพ็ค Bitizenship จะได้อะไรบ้าง ก็จะได้ส่วนของเอ่อการเล่น ที่มันมากยิ่งขึ้น อ่า ก็คือถ้าเกิดสมมติใครที่เป็นเล่นเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะมีไม่ปลดล็อกบางฟังก์ชัน อย่างเช่นฟังก์ชันศัลยกรรมมั้งรู้สึกจะเป็นศัลยกรรมจะไม่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งเราต้องมี Bitizenship ก่อน ซึ่งซึ่งมันจะปลดล็อกบางฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาก็ทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ส่วน God Mode ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ในการเอ่อปรับแต่งค่าต่างๆ อ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเราที่มันแบบว่าสมมติว่าเราจะปรับแต่งหน้าตาลูกเราเงี้ยเราก็ปรับแต่งได้เลย ปรับแต่งเอ่อความค่าต่างๆ มันจะเป็นค่า health ค่าอะไรค่า look ต่างๆ สามารถเพิ่มได้ในเมนูของ God Mode เลย แต่ต้องเป็นตัวที่เราไม่ได้เล่นนะอย่างเช่นเป็นภรรยาหรือว่าเป็นตัวลูกอะไรเงี้ยที่อยู่ในตระกูลเราอะสามารถทำได้ อ่า แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวกเอ่อการปรับแต่งสถานะทางสังคม อย่างเช่น เราจะแต่งให้เราเป็นราชวงศ์ก็ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นอังกฤษก็เลือกเป็นดยุคเป็นพวกเอ่อ queen เป็น king ได้เลย เอ้ยแต่เป็น queen king ไม่น่าได้มั้งน่าจะเป็นได้แค่ prince เฉยๆเป็นแบบเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้ อ่า ส่วน Bossmode ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการปลดล็อกแพ็คอาชีพแบบแบบเต็มนะครับ จริงๆมันซื้อแบบแยกแพ็คได้ อย่างเช่นเราจะซื้อเราจะเล่นแค่แพ็คแบบนักกีฬาอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแพ็คแบบเอ่อซูเปอร์สตาร์สามารถซื้อได้ซื้อแยกได้ แต่ผมคิดแล้วซื้อแยกไม่คุ้มนะ เพราะว่าในอนาคตอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีก สาม อาชีพเลย เออผมแนะนำว่าซื้อเป็นในส่วนของนี่เลย Boss Mode ดีกว่านะครับ จะสามารถที่ทำให้เอ่อเล่นอาชีพในอนาคตได้แล้วก็ปลดล็อกทุกแพ็คอาชีพนะครับ ที่เป็นแพ็คแบบอาชีพอาชีพใหญ่ ผมเรียกอาชีพใหญ่แล้วกัน <laughs> อ่าแล้วก็ Hollywood Star นี้มันมาตอนไหนผมไม่เห็นเลยเว้ยเฮ้ยผมก็มามันก็เจอแล้ว หรือว่ามันมานานแล้วนะ แต่ล่าสุดเนี่ย ผมก็ไม่รู้เลยอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น Special Career เกี่ยวกับพวกเอ่ออาชีพ ไอ้นี่หรือเปล่าฮอลลีวูดเออซึ่งเดี๋ยวผมต้องรีวิวหน้านี้กี่บาทวะเดี๋ยวดูก่อน <laughs> อันนี้ราคา สามร้อย บาท โอ้ราคาได้เรื่องอยู่นะ สมมติว่าน่าจะเป็นแพทใหญ่ ซึ่งมันมาเมื่อไหร่วะเนี่ย ผมไม่รู้เลย เออ โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไปซื้อมาเล่นนะครับ อ่า แล้วส่วนตัวนี้เป็น Assassin Blade ตัวนี้เป็นเอาไว้น่าจะเอาไว้ฆ่าคนมั้งนะ เอาไว้ฆ่าคนที่แบบว่า เอ่อฆ่าได้เลยกด murder ได้เลยอ่ะ อ่า ส่วนตัวนี้ครับสนับมือเป็นตัวที่ไว้ใช้ต่อยตีโดยที่แบบเราไม่มีทางแพ้ เออ น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าจะเท่าที่อ่านมาในกลุ่มนะเขาบอกว่าแบบทุกครั้งที่เราสู้เนี่ย เราจะอะไรอะ can fight back ก็คือประมาณว่าคู่ต่อสู้ไม่มีสิทธิ์สู้กลับประมาณนั้นมั้ง เออ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ Black Market ตัวนี้ครับเป็นแพ็คที่เอาไว้ใช้ในการซื้อขาย เอ่อ ตลาดมืด มันจะคือก่อนหน้านี้ครับ มันจะมีในส่วนของฟังก์ชันการขโมยนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่น BitLife มา ก็จะมีขโมยรถขโมยนู่นนี่นั่น แบบเข้าไปบ้านเงี้ยขโมยของมาได้ เออ ก็จะเอาของไปขายได้นะครับ ก็ตัว Black Market ก็จะ support ตัวนี้เข้ามา สามารถเปิดพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ เปิดพิพิธภัณฑ์ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะซื้อมารีวิวกันนะครับแพ็คตัวแพ็ค Black Market โอ้โหแพ็คมันให้ซื้อเยอะแยะไปหมด ถ้าซื้อหมดนี้ก็เท่าไหร่วะเนี่ย เกือบพันนะ เป็นพันอยู่นะเนี่ย ราคาแรงอยู่ ราคาแรงอยู่นะ เออ แล้วก็อะไรเนี่ย Crime Bay Bundle นี่คืออะไรเอ่ย เฮ้ย นี่มันก็ไม่เห็นเลยนะ คืออะไรเอ่ยเนี่ย อ๋อ คือซื้อ ซื้อแบบ แบบรวมเหมานะ ก็คือซื้อแบบมีดด้วย แล้วก็ Black Market ด้วยนี่ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งน่าจะคุ้มกว่าไหม เออ เนี่ยซื้อนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มีด Assassin อีก ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แล้วใครซื้อเป็นแพ็คน่าจะคุ้มกว่านะ ใครจะซื้อนะ แนะนำตัวนี้เลยครับ ซื้อแบบรวมไปเลย อ๋อ นี่ก็จะได้ในส่วนของปลดล็อกอาชีพมาเฟียด้วยนี่ เป็นไง แต่ผมมีในส่วนของ Job Pack แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า สำหรับในส่วนของแพ็คที่เพิ่มเข้ามาก็โอ้โห เยอะเลยอ่ะ นี่ก็ เยอะมากนะครับ แพ็คอาชีพ ที่เพิ่มเข้ามา แพ็คนู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมด แล้วก็มีส่วนของ Artifact ครับ ตัวนี้เป็นโดยส่วนของเอ่อ ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าต้องมีในส่วนของเอ่อ แพ็คอาชีพ Astronaut นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเป็นนักบินอวกาศ ซึ่งเราบินไปเนี่ย เราก็เก็บของในอวกาศมาได้นะครับ เป็น Artifact ก็น่าน่าจะเอาไว้เอาไว้ขายได้ครับ บางชิ้นก็มีราคาสูง อ่า ตัวนี้ Treasure ครับ เป็นสมบัติ อ่า ซึ่งตัวนี้ก็ต้องปลดล็อกในส่วนของ แพ็ค Black Market ก่อน ซึ่งเนี่ยถึงจะทำได้นะ จะมีให้เล่นในส่วนของ ค้นหาสมบัตินะครับ อ่า แล้วก็ไอเทมตรงนี้ ไอเทมตรงนี้ผมก็มีแล้ว ตัวนี้เป็น potion มีตอนนี้มีแค่สองอัน ซึ่งมันมีอีกสามอัน ก็คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ คือสนับมือมีด แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งวะ เออ นั่นแหละ นะครับ โอเค ก็นี่เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาคร่าวๆนะครับ ของ Bitlife ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็โอ้โห ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้เล่นมา สองสาม ปีแล้วมาเล่นนี่แบบ อืม มันเกมอะไรเนี่ย คนละเกมกันเลยนะครับ <laughs> ซึ่งฟังก์ชันในนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ย้าย ย้ายเนี่ยเห็นปะ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นให้ติ๊กเลือกครับ เป็น เป็น common common box ลงมาให้กดแบบว่า เลือกว่าจะไปประเทศไหนประมาณ ห้าหก ประเทศเอง ซึ่งมันไม่เยอะ ซึ่งอันนี้ผมสามารถ ลากแล้วก็เลือกได้เลยทุกประเทศที่มีในเกมนี้ ซึ่งมันสะดวกมากครับสำหรับคนที่แบบ อยากย้ายประเทศอยากไปเที่ยวอะไรแต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน support กับตัว Workation หรือเปล่านะ อ่ะลองดูดิ อ่า โอเค ไม่ support กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเลือกอยู่ดี ซึ่งตัวนี้เนี่ยซึ่งการเลือกประเทศเมื่อก่อนก็จะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ เป็น common box ลงมาให้เลือก เออ แล้วก็เลือกมาตรงนี้ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ผมว่ามันก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้ ซึ่งนึกไม่ออกแล้ว น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อเกม Bitlife ในปี สองพันยี่สิบสาม อ่า ก็เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดนับจากต้นปีนะ ต้นปี ยี่สิบสาม มาจนถึง จะถึงเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปี ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมคิดว่าภายในสิ้นปีเนี่ยนะครับ น่าจะมีแพ็คอาชีพเข้ามา สักอีกหนึ่งอัน ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรอะ ธุรกิจ dealer นะครับ ค้าขายกัญชาอย่างที่เห็นอยู่ <laughs> แล้วก็แวมไพร์นะครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรวะ อีกอันหนึ่งเป็นโมเดลนะครับ ผมว่าเนี่ยหนึ่งในสามอันเนี้ยก่อนสิ้นปีนี้อาจจะได้เล่นแน่นอนนะ เพราะว่ามันทิ้งห่างจาก Astronaut ไปพอสมควรนะ <laughs> ทิ้งห่างมาเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะ เออ ฟังก์ชันมันก็มีประมาณนี้แหละมั้งที่เพิ่มเข้ามานะ ซึ่งผมก็นึกไม่ออกแล้วนะว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะ โอเค นี่ก็เปิดให้ดูหน่อยแล้วกัน อันนี้เป็นตัวส่วนของ Black Black Market ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีเอ่อ museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เรา แล้วก็อะไรเนี่ย ร้านค้าไว้ประมูลเหรอ ประมูลของไหม เดี๋ยวไว้ต้องต้องซื้อมารีวิวหน่อยปะอันนี้นะครับ ซื้อมาเล่นหน่อยละ อ่า แล้วก็นี่ครับ investment เออ นี่เปิดให้ดูเลย investment ก็เป็นในส่วนของเอ่อการลงทุนเนี่ยเห็นว่ามีคริปโต พันธบัตร เอ่อ ลงทุนในหุ้น พวกนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย คริปโตก็ซื้อได้เลยเนี่ยครับ ก็จะเป็นไม่ใช่แบบพวกบิตคอยน์นะ มันจะเป็นตระกูลเงินตราที่เขาสมมุติขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่า Bitlife นี่ค่อนข้างที่จะเรียกลิขสิทธิ์บางอย่างนะ บางอย่างเขาก็ไม่ได้ซื้อมา แต่รถเนี่ยเห็นเขาซื้อมาแหลกเลยหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ซื้อแล้วเป็นแค่เทคเฉยๆ <laughs> เพราะว่าเขาก็ใช้ชื่อรถแบบจริงๆเลย รุ่นรถแบบจริงๆเลยนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ Bitlife สองพันยี่สิบสาม พิจารณาดูครับว่าจะซื้อแพ็คไหนสำหรับคนที่แบบว่าเล่นมานานแล้ว มีแพ็คเก่าอยู่แล้วก็น่าจะซื้อง่ายหน่อย แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบเป็นแบบผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งแบบเพิ่งเห็นเกมแล้วว่าน่าเล่นดี โหลดมาปุ๊บ โอ้โห เข้ามาอะไรวะเนี่ยให้ซื้อเต็มไปหมด ก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละแพ็คก็ได้ครับ เออ ก็ที่แนะนำจำเป็นนะครับ ผมก็แนะนำ แนะนำคร่าวๆนะ ก็คือ เอ่อ ซื้อไอ้นี่มาก่อนนะครับ Bitizen Godmode นะครับ Bitizen Godmode อ่า เสร็จแล้วก็แนะนำเป็นในส่วนของ Job Pack นะครับ Job Pack ก็คือซื้อเป็น Job ใหญ่ไปเลย น่าจะประมาณหลักหลายร้อยอยู่ <laughs> น่าจะหลายร้อยอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่สามารถซื้ออันนั้นได้ก็แนะนำไปในส่วนของแพ็ค เอ่อ การลงทุนก็ได้ครับ หรือว่า Business ก็ได้ครับ Business ก็เล่นสนุกอยู่นะครับ ผมเล่นเป็น Business เนี่ยสนุกมากนะครับ ผมคิดว่าสนุกกว่าไอ้ ไอ้นี่อีก ไอ้ ไอ้ลงทุน ไอ้เงินนี่อีก ไอ้เนี่ย Investment อีก เพราะว่า Business เนี่ยมันสามารถสืบทอดธุรกิจได้ครับ ซึ่ง ซึ่งมันทำเงินได้ไม่เยอะเท่าตัวนี้ก็จริง แต่ว่าผมคิดว่าความสนุกในการเล่นของตัว Business อ่ะ มันเยอะมากเลย ผมคิดว่าแนะนำแบบอันดับท็อปๆเลยใครจะซื้อแพ็คอ่ะ Business นะครับ Business เล่นสนุก มีหลากหลายธุรกิจให้เลือกนะครับ หลากหลายธุรกิจให้เลือกมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่ออะไร ขายรถ ขายยา ยานี่คือเป็นยาแบบยานี่นะ ยาแบบอะไร ยารักษาโรคนะ <laughs> ไม่ใช่ยา เออ ขายยารักษาโรคนะครับ แล้วก็พวกชิปคอมพิวเตอร์ต่างๆ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ค่อนข้างเยอะ เออ ก็แนะนำเลยตัวนั้น แนะนำตัวนั้นตัวหนึ่งเลย โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ที่เหลือก็ค่อยๆค่อยๆทยอยซื้อไป ซึ่งไอ้บางอย่างเนี่ย มันที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ มันเปลืองเงินมาเปล่านะครับ สำหรับคนที่แบบว่า <laughs> เนี่ยอย่างเช่นบางอย่างที่ผมเอามาเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวนี่เนี่ยไอ potion เนี่ยไม่เคยใช้เลยบอกตรงนะครับ แล้วก็ไอพาสปอร์ตตัวนี้ก็นานๆจะใช้สักทีหนึ่งก็ไม่จำเป็นนะครับของพวกนี้ค่อยค่อยเก็บไว้เป็น priority หลังๆเลยก็ได้ครับ พวกไอเนี่ยของไม่จำเป็นเนี่ยเนี่ยพวกมีดอย่างเงี้ยสนับเงี้ย นะครับไอพวกไอพวกนี้ก็ใช้เป็นคาราเต้ดีกว่าคาราเต้แล้วก็เทควันโดแบบสายดำเงี้ยน่าจะน่าจะน่าจะดีกว่า <laughs> เออแนะนำเลยแนะนำเลยแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาจะเซลล์อีกนานแค่ไหนนะครับเพราะมันราคาเต็มก็สามร้อยกว่าบาท ซึ่งแพงอยู่ เรื่องไว้เดี๋ยวผมไว้จัด Hollywood Star กับ Black Market มารีวิวนะครับ เออ Hollywood Star กับ Black Market มารีวิว แต่ทีเนี้ยไอไอคลิปตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถูกผมยังไม่ได้รีวิวตัวนี้เลยอะ Investment อะ แพ็กการลงทุนพวกพันธบัตรอะซึ่งซึ่งเคยอัดไปแล้วนะ อัดไปแล้ว แล้วก็ เอาคลิปลงคอมแล้วจะตัดแล้วคลิปหาย หายไปไหนไม่รู้ แล้วคลิปในโทรศัพท์ก็ลงไปแล้ว คลิปในคอมใช้ไม่ได้หายมั้งจำไม่ได้ว่าน่าจะใช้ไม่ได้ แล้วก็เลยไม่ได้อัดใหม่ เออ ซึ่งตอนนั้นอัดไว้ก็ค่อนข้างดีอยู่ ข้อมูลค่อนข้างเยอะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะอัดใหม่ถ้าใครสนใจนะ ตัวของแพ็ค เอ่อ การลงทุนพวกคริปโตหุ้นอะไรพวกนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ไม่ลืมไม่ลืมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เออ แต่ว่าไอ้ไอ้นี่ก็นั่นแหละ เอาไว้ รอติดตามแพ็คต่อๆไปแล้วกันนะครับ หลังจากนี้ก็ผมก็คงรอแพ็คอาชีพนะ อีกสามอาชีพที่เหลือนะ แวมไพร์เนี่ยผมก็รออยู่นะ แวมไพร์กับ dealer เนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เล่นปีหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ทั้งปีเนี่ยจะได้เล่นครบสามแพ็คหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ